เทนมปัง อือหือ นี่แค่เทขนมปังนะเนี่ย เต็มเกงเลย น้ำหอม อุ้ยเต็มขาเลยว่ะ คน เหยื่อคนเท่ครับ นี่ต้องใส่แบบเท่ๆด้วย เลอะไปหมด โอ้ มา งับ อืม ตี เอา วัด อืม อืม
เอ้าเซฟ เฮีย
เอ้าเนี่ย
เอาเฮีย
อืม
ไม่ไหวเหรอ
งอง่วง